สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Rung Tips อยู่ที่ร้านกาแฟ 9 September Eat Drink Tree นะคะ ร้านกาแฟนี้จะอยู่ที่ตัวเมืองสระบุรีค่ะ ห่างจากถนนมิตรภาพก็ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นนะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็ยังมีบริการ Drive Thru บริการให้ด้วยนะคะ ตัวร้านกาแฟนี่ก็จะเป็นอาคารไม้นะคะ เป็นอาคารไม้แบบเปิดโล่งค่ะ แล้วก็อยู่ใต้ต้นจามจุรีหรือว่าต้นก้ามปูขนาดใหญ่เลยนะคะทำให้บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากๆเลยค่ะ และบริเวณรอบๆก็ยังตกแต่งด้วยต้นไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ นี่ก็คือภายในร้านค่ะ ภายในร้านนี้ก็ตกแต่งสวยงามนะคะ เราสามารถที่จะเลือกนั่งด้านในหรือว่านั่งด้านนอกเพื่อให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติก็ได้ค่ะ ที่นี่ก็มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ราคาก็ไม่เกิน 100 บาทค่ะ มีเค้กให้เลือกอยู่ 4 ชนิดนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีครัวซองด้วยค่ะ สมูทตี้สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือเค้กที่เราสั่งมานะคะ สตรอเบอรี่นิวยอร์กชีสเค้ก ชีสเค้กหน้าไหม้ แล้วก็บานอฟฟี่นะคะ และนี่ก็ครัวซองผักขมอบชีสนะคะ รสชาติอร่อยใช้ได้ทีเดียวค่ะ อร่อยเต็ม10เลยค่ะ ถ้าแวะมาที่นี่ก็อย่าลืมสั่งนิวยอร์กชีสเค้กนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เอสเปรสโซ่ร้อนถ้วยนี้เวลาดื่มนี่จะต้องใช้มือสองมือประคองนะคะ ถ้วยใหญ่มากๆเลยนะคะ กาแฟที่นี่รสชาติอร่อยเข้มข้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ